สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับและทางช่อง YouTube คุยเลขพยากรณ์นะครับทางชั้นเรียนจะเป็นแบบไลฟ์สดนะครับ <coughs> ถ้าทางชั้นเรียน เลขนี้จะประตรงกับวันสงกรานต์พอดีนะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยก็สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่านส่วนถ้าเป็นทางช่อง YouTube ก็จะเป็นวันวันที่สิบสี่แล้วนะครับ ก็เมื่อวานนี้ผมก็สวัสดีล่วงหน้าไปแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเลขก็มาถึงพอดีเลยน่าจะเป็นกลุ่มที่ขอมาทางช่อง YouTube นะเพราะเลขออกสไตล์เป็นเลขแนวมงคลนะ แต่ถ้าใครติดตามช่องครูเอกมาสักพักจะทราบว่าครูเอกก็ไม่ได้ไม่ได้มองว่าเลขมันมันมงคลเพราะตัวมันเองนะมันเป็นชื่อเหมือนแบบชื่อเรียกอะ่ะ อืม ให้มันเข้าสไตล์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ครูเอกมองว่าตอนเนี้ยความมงคลเนี่ยมันอยู่ที่คนไม่ได้อยู่ที่เลขต่อให้คุณเป็นคนดี เลขอะไรที่มันเป็นเลขที่มันใครเขาว่าไม่ดีไม่นะนู่นนี่นั่นนะผมว่าไม่เกี่ยว ถ้าคุณดีอะดีจากภายในอะเลขอะไรมันก็มงคลสำหรับคุณหมดนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับ กลุ่มเลขนี้ก็คือหกสี่ห้าเก้านะครูเอกตั้งชื่อว่า วางแบบสร้างสรรค์จริงๆจะตั้งยาวๆวางแบบแผนอย่างสร้างสรรค์อะไรเงี้ยแต่คือมันจะไม่พอ <laughs> ตัวหนังสือมันไม่พอผมผมก็เลยเขียนสั้นๆนะก็เป็นวางแบบสร้างสรรค์คำว่าวางแบบสร้างสรรค์ห้าเก้าจุดเด่นนะเขาก็จะเป็นเรื่องของการจัดการอะไรนู่นนี่นั่นแหละ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับมาดูที่มาที่ไปของเลข กลุ่มนี้กันก่อนนะครับเลขกลุ่มนี้มาจากเลขสาม สามคู่ด้วยกันก็มีหกสี่สี่หก สี่ห้าห้าสี่แล้วก็ห้าเก้าเก้าห้านะครับส่วนถ้าเป็นกลุ่มเลขสามตัวก็จะได้หกสี่ห้า ห้าสี่หกแล้วก็สี่ห้าเก้า เก้าห้าสี่นะ ทั้งสาม สามคู่นี้นะครับทั้งสองอย่างนี้นะครับทั้งเลขสามตัวเลขสองตัวเนี่ยก็สามารถติดตามได้รายละเอียดแบบเพิ่มเติมจากในเลขคู่ที่คุยทำไว้แล้วนะครับกลับไปดูได้เผื่อใครต้องการจะดูเพิ่มเติมนะครับ โอเคมาถึงเรื่องที่เราคุยกันในวันนี้ก็คือเลขหกสี่ห้าเก้ากลุ่มนี้นะครับแบ่งครูเอกแบ่งเป็นหน้ากับท้ายพอนะครับสำหรับเลขหกสี่ห้าเก้านี้นะ เลขสี่ตัวมองแค่หน้ากับท้ายนะครับอ่ะโอเค ชื่อว่าแบบแผนวางแบบแผนอย่างสร้างสรรค์เนี่ยนะครับมันมาจากแนวที่มันอยู่ท้ายๆนะครับเลขเก้า ตำแหน่งเก้านะครับเก้าท้ายเนี่ยมีลักษณะของคนที่มีความคิดเป็นอิสระชอบมองหาสิ่งต่างๆที่มันดูแปลกใหม่ เป็นทางออกที่มันไม่เหมือนใคร อ่าบางคนก็มองว่าเพี้ยนมาอะไรบ้างแต่ว่าส่วนส่วนข้อผมมองว่าข้อดีของเลขเก้าคือเขาเป็นคนที่คิดไม่ค่อยจะแบบ คำว่าแปลกของเขาคือเขาเป็นคนคิดที่ไม่ค่อยแบบ มันไม่ต้องมันไม่ต้องไปปะทะใครอ่ะหรือมันไม่ต้องไปเจอใครอะไรนู่นนี่เป็นทางที่แยกไปเลยสมมุติว่าเรา สมมันจะต่างจากเลขแปด คือทั้งทั้งที่มีสำหรับผมผมมองว่าพลังเขาใกล้เคียงกันนะ เลขแปดดิชนอะไรก็ชนดาบไปหมดเลยแต่เลขเก้านี่เวลาเจออุปสรรคอะไรเขาจะมองหาทางอื่นที่มันไปได้ เขาจะไม่ไปทางนั้น ก็ก็ประมาณว่าก็เห็นอยู่ว่ามันมีกำแพงจะชนไปเพื่อ <laughs> นึกออกใช่ไหมเออก็จะเป็นคนเงี้ยก็เลี้ยวไปอ้อมไปนู่นนี่นั่นอะไรไป ก็ผมมองว่าข้อดีมันอยู่ตรงนี้ตรงที่แบบไม่ได้ไปกระแทกไปกระทันใครอาจจะดูแปลกในสายตาคนอื่นแต่เขาก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นแบบเดือดร้อนแต่คนอื่นอาจจะเดือดร้อนในสิ่งที่เขาเป็นนึกออกใช่ไหม เออ นั่นแหละประมาณนี้ประมาณนี้นะครับมันมีทั้งเด่นทั้งด้อยนะคนที่มีแนวคิดแบบนี้ แต่ว่าก็โชคดีหน่อยตรงที่ว่าลำดับต่อมาเป็นเลขห้านะไอ้วิธีการที่มันแปลกแหวกแนวอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่แล้วเขาสามารถ คิดวิเคราะห์ออกมาเป็นลำดับเป็นขั้นตอนว่าควรจะไปยังไงควรจะไปอย่างนั้นแบบไหน อ่าจะเริ่มต้นสมมติว่าเจอทางตันจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวไปสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยคือจะมีแนวคิดที่อย่างน้อยก็เป็นขั้นเป็นตอนอยู่ไม่ใช่แบบเลี้ยวไปก็เลี้ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เจอเองอะไรไม่ใช่มันจะไม่ใช่แบบว่าไร้ไร้เส้นทางอ่ะ จะเป็นความคิดแปลกที่มันมีทางไป อย่างมีหลักมีเกณฑ์อ่าเป็นคนที่ช่างคิดวิเคราะห์ว่าเออถ้าเราจะไปทางอื่นที่ยังไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยเราจะไปยังไงได้เราจะไปอย่างไรได้ นะครับนี่คือท้ายห้าเก้าเนาะลำดับต่อมาเป็นเลขสี่นะครับ คือพอคิดลำดับอะไรเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาสามารถ เรียกว่าลงมือปฏิบัติได้เลยอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไป มีรูปแบบที่ชัดเจนพอมันเหมือนกับแบบว่า คนสี่ห้าเก้านี่ให้เรามองถึง สำหรับผมผมมองถึงเวลาโรงงานอะ โรงงานกว่าจะสมมติว่าเราโรงงานทำ ถ้าใครเคยดูแบบพวก คลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับโรงงานต่างๆนะ ผมเห็นโรงยกตัวอย่างให้โรงงานทำไอศครีมก็ได้ไอติมแท่งอะไรเงี้ย คือถ้าเป็นคนมือทำมันต้องนู่นนี่นั่นนู่นใช่ไหมถ้าเป็นเป็นโรงงานไอศครีมก็จะมีแบบรูปแบบชัดเจนนะ คือห้าเก้าเก้าตรงนี้มาก็คือทำยังไง ให้มันไม่ต้องเปลืองแรงคนอ่าก็ไปคิดวิธีมา ไอ้เลขห้าคือทำให้มันอยู่ใน บล็อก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  สำหรับผมนะในมุมมองคือห้าเก้านี่คือ ทำไงก็ได้ให้มันไม่ต้องใช้คนแล้วก็ทำให้มันเป็นยังไงก็ทำด้วยเครื่องมืออย่างไรไอ้ห้าเก้าคือวิธีการทำเข้ามา แล้วไอ้เลขสี่สำหรับในกลุ่มเนี้ยสำหรับผมก็มองเป็น พอเริ่ม พอเริ่มปฏิบัติ สังเกตดูพอเปิดเครื่องปุ๊บมันก็จะปุ๊บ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 ไปเลยมันก็จะไม่ช้านะครับแต่มันช้าตอนไหนตอนที่คุณกว่าคุณจะ <laughs> คุณจะคิดรูปแบบมาได้กว่าคุณจะทำให้มันเป็นแบบแล้วเราจะเอาเครื่องแบบไหนอะไรยังไงมันอาจจะช้าตอน ขั้นตอนการ จะลงมือทำเนี่ยเราคิดคิดคิดมาก่อนแต่พอคิดเป็นระบบเหมือนกับเซตระบบเสร็จเรียบร้อยแล้วไปเลยนะครับไปปุ๊บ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  อ่าคนสี่ห้าเก้าจะประมาณนี้นะครับ แล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งในกลุ่มเลขนี้ก็คือมันมีหกอยู่ตรงนั้นคราวนี้สิ่งที่เขาทำต้องทำออกมาดูดีที่สุดไม่ใช่แค่ทำให้มันเร็วแล้วก็เสร็จแล้วก็ขาย ก็ทำแพ็กเกจจิ้งอย่างดี ห่อด้วย อ่าอะไรนะ ห่อด้วยซองที่มันกันความร้อนออกนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปคือทำให้ดีที่สุดอะ นี่คือแนวคิดของคนเลขนี้สมมติเขาจะทำอะไรเขาจะมีลำดับขั้นตอน ถ้ามันเข้าทางเขาแล้วเนี่ยเขาจะทำ ออกมาได้อย่างดีงามมีรูปแบบที่มันดูไม่เหมือนใครดูแปลกตา ดูแปลกใหม่ทำได้เรื่อยๆ นะครับแต่มันจะช้าหน่อยตอนวิธีการที่เริ่มทำเนี่ยต้องคิดวิเคราะห์หาแนวทางนู่นนี่นั่นก่อนก่อนที่จะทำลงไป อ่านี่คือแนวของเลขนี้นะครับข้อเด่นคือรออ่าข้อเด่นคือทำออกมาได้มาตรฐานดี อ่าตอบโจทย์อ่าถ้าเป็นการค้าก็ตอบโจทย์ลูกค้าอย่างดีถ้าเป็น แบบครูบาอาจารย์ก็เหมือนกับว่าเออครูขอไปคิดก่อนเดี๋ยวครูเอาคำตอบมาให้นักเรียนก็ได้รับอ่าความรู้นั้นๆอ่าได้อย่างแบบเออโอเคครูก็จะเป็นไม่ใช่สมมติถ้าเป็นอาชีพครูนะอย่างผมอะ ถ้าเป็นหกสี่ห้าเก้าเขาจะมีลักษณะแบบ ถ้าเขาไม่รู้เขาจะไปหาก่อนเขาจะไม่ตอบผงผางเลยนึกออกใช่ไหมเออเขาจะรู้เขาจะไปหาก่อนหาเสร็จปุ๊บเขาก็จะอธิบายแบบ เป็นขั้นเป็นตอนให้นักเรียนรับรู้ได้อย่างดี ประมาณนี้นะแต่ข้อด้อยของกลุ่มนี้แน่นอนไม่ได้เร็ว ไม่ได้เป็นคนปุ๊บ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 เสร็จเลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้บ้าง ได้บ้าง แต่ส่วนใหญ่จะเลือกไม่แก้เพราะว่าอะไรที่มันดูเกินไปเขาจะรู้สึกว่าเขาจะเลี่ยงออกเขาจะไม่คือทำได้แหละแต่ถ้าไม่ถ้ามีเวลาจำกัดจะไม่จะไม่ จะไม่ได้เก่งขนาดนั้น นึกออกใช่ไหมครับเออก็ ถ้าถ้าพูดถึงการแก้ไขเขาเน้นเปลี่ยน เปลี่ยนเขาไม่เน้น เขาไม่เน้นซ่อม <laughs> ประมาณนั้นนะเน้นเปลี่ยนไม่เน้นซ่อมครับ เออมันจะได้แบบทำงานต่อไปเลยไม่ใช่มานั่งซ่อมนั่งแงะแกะเกาอะไรคืออาจจะ เสียเงินเยอะหน่อยแต่ ก็ได้ความสมบูรณ์อ่ะไม่ได้แบบ ซ่อมสักพักเดี๋ยวมันกัดคือเหมือนเหมือนแผลเก่าซ่อมแล้วมันก็จะหักอีกก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหมเออก็ประมาณนั้นคนเลขนี้นะก็พิจารณาเอานะครับถ้าถ้าเป็นคนรีบๆก็อาจจะเลขนี้อาจจะไม่เด่นแต่ถ้าเป็นคนที่แบบชอบวางแผนนู่นนี่นั่นก่อนที่จะทำอะไรก็ตามอ่าเลขนี้โอเค นะครับนี่คืออยู่ท้ายนะแต่อยู่ด้านหน้านี่บุคลิกนี่ดีเลยนะครับเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าถึงคนง่ายดูภูมิฐานมีหลักมีเกณฑ์ อ่าแบบแบบกลางๆอ่ะไม่ได้หวือหวามากแต่ก็ดูดีแต่งตัวสะอาดสะอ้านนะครับวางตัวดี อ่าดูน่าเชื่อถือแบบกลางๆไม่ได้แบบดูมีอำนาจบารมีอะไรขนาดนั้นแต่แบบก็เหมือนคนที่ เหมือนคนใจดีปกติทั่วไปอ่ะนะครับเข้าสังคมได้เก่งนะก็คือก็เหมือน ก็ผมว่ามันเป็นการเป็นคนกลางๆอ่ะไม่ได้แบบหวือหวามากแล้วก็แล้วก็ไม่ได้แบบต้องออกมาเป็นผู้นำอะไรพวกเนี้ยแต่มีความก็มีความมั่นใจแต่มีความมั่นใจในแบบของตัวเองที่แบบว่าไม่ได้ไปยุ่งกับใครไม่ได้ไปโชว์โอ๊ะโชว์อะไรเงี้ย นึกออกใช่ไหมครับมันก็เป็นกลางๆเป็นเสน่ห์แบบกลางๆอ่าแต่โชคดีมันมีเลขสี่หกมันก็เลยยิ้มง่ายเป็นคนยิ้มง่ายไปถึงไหนก็อืมใครก็อะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ยิ้มพร่ำเพรื่ออะไรนะเออ ก็ถือว่าเป็นเลขกลางๆที่ดูคือมันเป็นคือสำหรับผมหลายคนถามว่าไอ้เลขแนวมงคลทำไมครูเอกถึงรู้สึกว่าเออมันมันไม่ได้อะไรมากมายเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้สุดทางไง มันไม่ได้ลุยจนแบบเพื่อจะไปคว้าอะไรมาแต่แค่มันเป็นเลขที่ออกแนวทางแบบ รักษาสิ่งที่มีอยู่อะ ได้ดีที่สุด เหมือนคุณซื้อรถมาแล้วอะไรเงี้ย แล้วคุณก็ดูแลมันใช้ได้เป็น ยี่สิบสามสิบ ปีอะไรเงี้ยแต่คุณจะไม่ใช่ประเภทที่แบบว่าไปหาเงินมาเพิ่มเพื่อให้ได้รถคันใหม่ๆนึกออกใช่ไหมคือคุณจะเป็นคนที่แบบดูแลสิ่งที่มีอยู่ให้ดีที่สุดอะ คนกลุ่มเนี้ย แต่ถ้าคุณเป็นสตาร์ทโอสตาร์ทก็รอแป๊บนึงมันจะค่อยๆเซ็ตนะครับถ้าคุณแบบคิดว่าเลขนี้จะโอ้โหบางคนบอกสี่หกหาเงินเก่งนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือตามแนวเลขนะตามสิ่งที่ครูเอกมองก็คือมันก็มันก็เรื่อยๆอ่ะมันไม่ได้เยอะหวือหวาอะไรมากมายนะครับอ่ะอันนี้หน้ากับท้ายนะจะได้เข้าเรื่องเมื่อกี้ พูดประเด็นไปถึงเรื่องเรื่องของการหาเงินเงี้ยผมพูดเรื่องการเงินอย่างเงี้ย เลขนี้ถือว่าหาเงินเก่งหาเงินเป็นรูปแบบเป็นระดับเป็นขั้นตอนแต่ก็ ก็ไม่ได้ถึงกับแบบ พุ่งทะลุขีดอะไรมากมายเต็มสิบครูเอกให้สิบอ่ะ ตั้งเท่าไหร่ได้เท่านั้นอ่ะ อาจจะให้สักสิบห้าก็ได้อ่าสิบห้าแต่ไม่ถึงยี่สิบหรอกเพราะว่า คือไม่ได้ไม่ได้เกินเป้าขนาดนั้นเขาเป็นคนที่หาได้เรื่อยๆหาได้เรื่อยๆหาแบบมีรูปแบบว่าจะต้องแบบนี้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 อ่าถ้าเงิน ถ้ามันแบบแล้วก็แต่ว่าข้อดีคือเวลาที่เขาจะจ่ายออกหรือเขาจะบริหารจัดการการเงินเนี่ยเขาจะรู้ว่าควรจะทำอะไร กับสิ่งนั้นแต่ก็ไม่ได้แบบเขียมนะไม่ได้เขียมแบบหามาได้หามาได้ร้อย จ่ายแค่บาทเดียวอะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นก็จ่ายอยู่พอสมควรนะสมมติหาได้ร้อยอย่างเงี้ยก็จ่ายสักสามสิบยี่สิบสามสิบคือก็ถือว่าโอเคอยู่นะ หาได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ่ายใช้ใช้ไปแค่ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าสิ่งที่ใช้ก็ยังเป็นสิ่งที่เออมันจะต้องใช้ยังไงใช้แบบไหนใช้เราคุ้มตัวเองไหม นะครับ เป็นคนที่ค่อนข้างจะคิดเรื่องการใช้จ่ายอยู่พอสมควรว่าเออจะเอาไปใช้ทำอะไร นะครับเพราะมันมีทั้งสี่ ห้า ห้า เก้าอะไรพวกนี้ครับเลขของแนวคิดเหมือนกัน ถ้าเต็มสิบนะบวกลบหวยสักแปดแล้วกัน สักเจ็ดสักแปดนะนะครับคือมันอาจจะดรอปเพราะมันอาจจะไม่ได้หาเก่งอะไรมากมายขนาดนั้น แต่ก็แต่เรื่องการจัดการเนี่ยทำได้เยี่ยมนะครับผมอันนี้เรื่องการเงินส่วนความรักก็เป็น คนกลางๆครับโรแมนติกก็ได้ เอาใจใส่ก็ดี นะไม่ได้กระโดกกระเดกโวยวายนานๆก็มีโรแมนติกทีนึงเออไม่ได้ทำจนพร่ำเพรื่อใช่แบบจนแบบ มดหวานน้ำตาลขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ไหม เออไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นไม่ได้ขนาดนั้นแต่ก็เป็นคนร่าเริงสนุกสนานกับผู้อื่นได้ดีก็ดึงดูดดีครับเป็นคนกลางๆ แต่ผมว่าเป็นคนกลางๆไงดีไม่ต้องหวือหวามาก ไม่ต้องไป แล้วก็อารมณ์ก็เลยกลายเป็นคนว่า คือถ้าถ้าคุมอารมณ์ได้ในเรื่องของความรักจะเป็นลักษณะของเข้าอกเข้าใจ ประมาณนี้แต่ถ้า คุมไม่ได้ก็มี พ่อแง่แม่งอนคือมีสองอารมณ์บ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวก็นิ่งเดี๋ยวก็ ดีอะไรเงี้ยเออเออถ้าคุมไม่ได้นะเออก็จะประมาณนี้ นะครับแล้วแต่คนชอบนะผมผมก็มองว่ากลางๆอะดีครับไม่ต้องหวือหวาอะไรมากหรอก อืมบางคนอาจจะรู้น่าเบื่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็แล้วแต่คนบางคนก็ชอบนิ่งเงียบๆไง บางคนก็ไม่ชอบแบบเอ้ยจะต้องอย่างนี้ตลอดเวลาอย่างนี้นะครับ แล้วอีกอย่างก็คือบุคลิกเขาได้ไง ดูพูดจาเก่งอ่าพูดจาแบบเข้าอกเข้าใจคนพูดจาเก่งเข้าถึงคนได้ดีวางตัวดีคำพูดคำจาดีอะไรเงี้ยก็ ก็ได้ใช้อยู่หรอกเวลาที่ไปจีบใครเนาะอืมแต่ ครูเอกบอกทุกครั้งว่าเลขมันบอกแค่ทางนะ ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยเลขสไตล์นี้โอ้มันเข้ากับผมเลยนู่นนี่นั่นแล้วแบบว่าเออ เดี๋ยวมีเลขแล้วเดี๋ยวมันก็มีคนเข้ามาเองเนี่ยไม่ใช่ <laughs> มีเลขมันไม่ได้สมหวังทันทีนะ มีเลขคุณต้องไปใช้ชีวิตด้วย คุณจะมานั่งรอแบบเหมือนแบบ เออเดี๋ยวให้เลขมันทำงานเองมันไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไปใช้ชีวิตปกติครับเป็นตัวเองนั่นแหละ เดี๋ยวมันผลก็ตามมาเองนะครับแต่สิ่งที่จะบังคับให้มันเกิดขึ้นจริงสำหรับครูเอกนะครูเอกคิดว่าเป็นเรื่องของเอ่อ จิตใจเรานี่แหละคิดพูดทำดีครับสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นตามเรามาอย่างแน่นอนนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความแล้วสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปมีทุกเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆถ้าช่วงไหนครูเอกว่างครูเอกสะดวกก็จะมารีวิวให้ทุกท่านฟังถ้าช่วงไหนมันติดงานติดอะไรก็อาจจะมาช่วงเวลาอื่น แต่ถ้าเป็นช่อง YouTube มาก็มาทุกวันเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูเอกด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ